สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องสงกรานต์มื้อนี้จะพามาตามแนวทาง แม่หนูฝันแม่นคือเก่าเนาะค่ะ เพิ่นว่าจะฝันเพิ่นจะแก้มือให้พี่น้องกะบ่เข้าสองงวดนั่นล่ะแต่ว่าเฮาก็ตามต่อคือเก่าเนาะค่ะ มันก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 30 ธันวาคม 66 เนาะค่ะ มาตามกันต่อเลยค่ะ มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเลขเนาะ มีเข้ามีหลุดจ้า สวัสดีค่ะแม่หน
จ้า สูวัสดีค่ะ
จ้ามาตามต่อคือเก่าล่ะค่ะคือหอดคือเก่าเพื่อเผลอเนาะ
นอดคือเก่า เพื่อห้าได้เตี้ย
เพื่อเผลอมันเข่าไหมค่ะ เพื่อเผลอมันเข่างวดนี้
เอาตีเอาเด้อพี่น้องตีเอา
มันก็จะเป็นสิ้นปีเนาะ
แม่น
คาเทียมันมีโชคมีชัยใส่ปีใหม่กล้องข่อยคือสูงแค่บัดนี้
แม่นจ้ะ สูงบ่
กล้องข่อยสูงสูงก็เห็นหน้าเจ้าอยู่ดอกอ้าวซ้ำนี่ล่ะก็เลยจะมาตามต่อค่ะ
ตีเอา
ตามต่อกะให้ได้เนาะงวดนี้เนาะใส่ปีใหม่ตัวก็เป็นความฝันคือเก่าแม่นบ่ค่ะเหมือน
แม่นแม่นค่ะแม่น
ความฝัน ตีเอาเด้อค่ะเด้อ
ตีเอาเด้อให้ตีเอาให้พี่น้องตีเอาเพราะว่าตีแล้วมันหลุดแต้มทั้งบนทั้งล่างแหมก็เลยอยากให้ตีเอาเองซะคันผู้ตีก็สิตีให้อยู่ดอกแต่ว่าหั้นให้ตีเอาไผเอามันนะ
ตีเอา เออ ตีนำ
แม่นจะให้ตีเอานำผู้นี้สิเป็นผู้แก้ความฝันสู่ฟังงวดนี้ล่ะฝัน
ตีนำ กล้องมันปรับบ่ได้เด้อค่ะปรับได้ก็แล้ว
ฝันนั่นฝันว่ามีคนมามักผันแม่นเด็กน้อยพะนะเด็กน้อยผู้บ่าวส่ำน้อยว่าซั่นว่ามามัก
อ่า อ่า
มากอดพู้นเดะเดี๋ยวนี้
อ่า
มักแหมบ่เคยว่าสิมักผู้ใดจั่งใดค่อยไปมักเขาว่าซั่นว่า
ผู้บ่าวสำหน่อยนะ
มักคักคักว่าซั่นมักผู้บ่าวเด็กน้อยพะนะ
ก็แม่นแล้วบาดนี้ข่อยนะข่อยมองเลยแล้วบาดนี้ มองเห็นตัวนี้เลยบาดนี้ผู้บ่าวสำหน่อยค่ะแม่นให้ข่อยตี
แม่น ผู้บ่าวส่ำน้อยเด้อค่ะเด้อบ่แม่นผู้บ่าวใหญ่บ่แม่นผู้บ่าวเฒ่าเด้
ผู้หญิง
ฝันนี่ผู้
ก็เฮาก็ต้องตีหนึ่งโอ้ยตีสี่อยู่แล้ว
แม่นผู้เรานี่ล่ะเป็น
ผู้หญิง
ผู้หญิงนี่ล่ะไปมักเขาก็มักมักเขามามักก็มักนำว่าเอ้ยสิลองเอาเบิ่งกันน่าว่าซั่นว่าเอาเด็กน้อยมันบ่คือผู้เฒ่าดอกพะนะ
เออเออเออ
ว่าแหม
แล้ววันนี้
จั่งใดค่อยสิเอาเขาพะนะ
เจ้าได้เลขไปคันแม่นอันนั้นคันฝันจั่งซี้เจ้าได้เลข เจ้าสิถูกเลขเด้คันแม่นลัทธิของข่อยเด้นี่คันมีผู้มามักน่ะ
เอาก็ยังว่าคันแม่นไปตามลาวเมื่อคืนนี่ได้เป๊ะๆเลยล่ะ
อืม อืม
เพราะว่ามื้อคืนนั่นฝันว่าเขาเจ้าเอาลูกมาให้อีกสองคน
อืม
ลูกน้อยแหมค่ะ
ก็เป็น
ลูกน้อยผู้หญิงแหมตาซังตาซังมีแต่หน้ามูลูมีลี่อยู่แหม
เออ อ่า มันออกตัวใดล่ะเมื่อคืน
มันออก22ค่ะ
โอ้ยเนาะ
<laughs>
บ่เอาเลขใหญ่บัดนี้เออเอาเลขใหญ่
เอาเลขใหญ่เด้บัดนี้เอาเลขใหญ่เด้บัดนี้แม่นเพราะว่าฝันว่าเขามามักมักเขานี่
บัดนี้ อืม มันบ่ได้งวดนั้นล่ะมันต้องได้แม่นเลขใหญ่
แม่นเอาตามนำกันเด้อค่ะเด้อ
เออ เจ้าตีเป็น415บ่คือข่อยบ่
แม่น
คือกันเนาะ
แม่น
แม่นบ่เอา 415
ตีสี่ แม่นตี4554นำเด้เลขสองตัว
เออเออ 415เฮาก็แยกออกอยู่แล้ว
แยกเอา
ก็15
จ้ะ
ก็45
แม่น
เอา41นำบ่บาด
เอาตัว
เอาไว้เนาะ 41นี่บาด
แม่น นี่แหละ
มันจะเป็นสามกลับ มันก็ตีง่ายๆ
แม่น
แม่นบ่ หรือจั่งใด หรือจะมีผู้ตีไปอีก
เออ แล้วแต่ผู้สิตีเด้อค่ะเด้อ แล้วแต่ผู้สิตีไป
ผู้ตีเอาก็ตีเอาเด้อค่ะ
บัดนี้มาฝันว่าได้ลูกน้อยอีก มื้อคืน มื้อคืนรุ่นมาอีกนั่น ฝันว่าได้ลูกน้อยอีกเด้ มีแต่ผู้หญิง ผู้เฒ่าคุมเอามาให้แหม
เออ
เอาเด็กน้อยมาให้แม่ญิงสองคนอีกเด้บัดนี้
94 ตัวเท่าหนู 94
จั่งใดจั่งค่อยว่า เอา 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 ว่าซั่นว่า เอาไว้แต่เลี้ยงเด้อ เลี้ยง ต้องเลี้ยง ต้องเลี้ยงอยู่ว่าปานนั้น เอา
เด็กน้อยผู้หญิงก็ 14 แหละเนาะ 14 เนาะ 41
ก็จั่งว่านี่ล่ะ
เออ มันก็อยู่วนเวียนอยู่นี่
จั่งว่า เอา ว่าซั่นว่า เอา ให้โชคใส่ปีใหม่เด้อ
แต่ว่าเลข 15 นี่มาเข้ากันหลายอยู่เด้ เลข 15
นี่แหละเบิ่ง
มาเข้ากันหลาย
นางอันนั้นเพิ่นไปเอามา
โอ้ มาแต่ไสนี่แม่
จักลาวบ่บอก ลาวมีแต่ว่า อันฉันไปเอามา มาเดี๋ยวนี้แหละแม่ก็แวะเข้ามาหาแม่นี่ ผมมัน โอ้ อันฉันมาเห็นนั่นท้ายรถนี่ ฉันจนว่าขนคิงลุกแล้วอะ จักเป็นลาวมาแต่หม่องใด
แม่จื่อได้ติเพิ่นบอกนี่
จื่อได้แล้ว มันอยู่ท้ายรถแหม ท้ายรถอันนั้นน่ะ คันของน้องนั่น ขี่มาพอดีนั่น ไอ้
อันนี้จะบ่ได้ออกสื่อดอก เพราะว่าบ่ฮู้ที่ไปที่มาปานใดเนาะ จ้ะ อันแต่ว่าแม่เขียนให้หนู หนูก็จะเอาไป
เออ เอาไปเสี่ยงโชค ให้เขาเจ้าเสี่ยงลองเบิ่ง
แม่หยังลูก แม่หยังอ๋อ
ค่ะ
เขาเจ้าอันนั้นนำลองเบิ่งนะ
นั่ง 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 บ่เป็นหยัง
แต่ของแม่หนูงวดนี้ตีง่ายอยู่เด้อพี่น้อง ตีง่ายอยู่ค่ะ
เออ เออ
นี่แหละค่ะ แต่เพิ่นตีออกมา ตีคือความ คือกันกับแม่สงกรานต์เนาะค่ะ คือทางช่องเลยค่ะ ทางช่องก็ตีเป็นโต 415 แจกแจงออกมาก็ 15 45 41 แล้วเพิ่นก็ฝันว่าได้ลูกน้อยผู้หญิงอีกแม่นบ่แม่หนู
แม่น
เออ มันก็มา
สองคน 41 ผู้เฒ่าคุ้มเอามาให้ มีแต่ผู้ใหญ่ๆ ตุ
คุ้มเอามาให้
จั่งใด๋
ผู้เฒ่าหรือว่าจะมีเก้าอีก
จั่งว่านี่ล่ะ
ข้อยว่ามีเก้า ยังว่า
คือคุณยายว่าเก้า
เออ
มันน่ะ
41 บ่
มันอาจจะเพิ่นจะให้ทั้งบนทั้งล่าง เพราะว่างวดว่าหั่นมัน
สมมุติว่ามัน
ทั้งบนทั้งล่าง
ต้อง 94
เพราะว่าซื้อ 7447 แล้วก็ 9559 เด้
ตีง่ายๆ
งวดว่าหั่นแม่ บัดนี้มันสิขึ้นลงแต้มหนึ่งก็เป็นไปได้ เพราะว่าต้นไม้ใหญ่ที่งูอยู่อยู่นี่ ปีนไหม ปีนเผาไหม ก็เลยคิดว่า เอา เฮ้ย แม่นเพิ่นสิปีนตรงนั้น
ฟัง ฟังเด้อค่ะ ต้นไม้เพิ่น ต้น
ใบปีน
มงคลเพิ่น ใบปีน เบิ่งอยู่ใต้ใบบ่เห็นบัดนี้
เบิ่ง
เบิ่งเห็นหยังบ่
เบิ่งก็เป็นนั่น เบิ่งพับของเพิ่น พับเพิ่นมีสี่พับ
พับมีสี่
แม่น พับเพิ่นมีสี่พับ แม่น พับเพิ่นมีสี่ ปีนฉีกเคิ่งเด้
เออ 49
เอา 49 ไว้คือคุณยายว่า
เพราะว่าเพิ่นฉีกเคิ่ง เพราะว่า
กับ 494
เพิ่นปีนหมายความว่ามันสิเป็นลางแหม คิดว่ามันจะเป็นลางเด้ เพราะว่าเพิ่นปีนแหม
49 ไว้นำ
แม่น ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้นี่ ที่เฮาเคยบอกกันนั่น ปีน ใบปีน ก็สิคิดว่าสิเป็นปีน เลขปีนลง
เอา 49 ไว้นำเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ
เพราะว่าเฮา
นี่ค่ะ
เฮาปีน ปีนลง
แต่ก็เป็นดีละล่ะ แม่ฝันว่าจั่งซี้ แม่หนูฝันว่าได้ผู้บ่าวมามัก ผู้บ่าวส่ำน้อย มันก็ตี 15 อยู่แล้ว ผู้บ่าวส่ำน้อย เพิ่นเป็นผู้หญิง เพิ่นก็เลยตี 4 ใส่ เพิ่นเลยเอา 415 เนาะค่ะ แม่หนูฝันแม่น ลองเบิ่งอีกงวดนี้คือให้เพิ่นแก้มือให้เนาะค่ะ เพิ่นก็แยกแยะออกมาเป็น 45 41 49 นี่ เพิ่นว่ามีผู้เฒ่า ผู้เฒ่าอิหยังก่อนล่ะ
เอาลูกน้อยให้สองคน
โอ้ ผู้เฒ่าเอาลูกน้อยให้สองคน
อ้วนตุลุอยู่ กุ้มให้เลี้ยงแหม กุ้มเอามาให้เลี้ยงแหม
ก็เลยเอา 49 ไว้ เอา 49 ไว้เนาะค่ะ
หามันเข้าเทิงบนเทิงล่าง
เทื่อมันมาเทิงบนเทิงล่างเด้อค่ะ
ว่าเพิ่น
ไป งวดเอานำไปซะ เสี่ยงโชคเสี่ยงชัย
แม่น เพราะว่าผิดแต้มได้ซื้อขึ้น
ปีใหม่เนาะค่ะ ค่ะ เทียบปีใหม่เพิ่นให้โชค ต้นไม้ใหญ่เพิ่นอยู่นี่ก็ปีนว่าซั่น เพิ่นว่ากลับนำเด้อค่ะ นี่ กลับนำ นำไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 66 นะคะ เป็นแนวทางนะคะ แล้วก็ขอให้กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องสงกรานต์พารวยแน่เด้อค่ะ พี่น้อง ช่องใหม่ค่ะ ฝากแน่เด้อค่ะ กดติดตามแน่เด้อค่ะ
ขนคิงลุก
สวัสดีค่ะ
คันบ่